อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแอดมินของเพจ Buffet Lover ที่มีสมาชิกอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นแสนคนนะคะ เขาก็เลยได้ออกมาบอกว่า ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยทางร้านบุฟเฟ่ตรงนี้ Wisdom International Buffet เป็นอย่างสูงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในฐานะเจ้าของกลุ่มนะคะ หรือเป็นคนก่อตั้งกลุ่มนั่นเอง เขาบอกว่าเขามีแอดมินเนี่ยคือหลายคนมากๆเลย ก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยทำหน้าที่ในการรีวิว ซึ่งตัวเองเนี่ยก็เข้ามาดูแลบ้าง บางทีก็ไม่ว่าง ก็เลยแบ่งหน้าที่กันไปนะคะ รวมไปถึงต้องขออภัยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยล่าสุดเลยนะ เขาได้ ออกมาชี้แจงขอโทษ และตัดภาพไปที่แอดมินที่ไปเบ่งกับร้านบุฟเฟ่ตรงนั้น ล่าสุดเลยนะคะ เขาออกมาขอโทษว่าที่ทำไปเนี่ย อ้างเลยนะว่าอารมณ์ชั่ววูบ เหมือนเขาหิวอะ เหมือนเขาหิวแล้วเขางอแงยังไงสักอย่างนะคะ โพสต์ขอโทษอ้างว่าเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบที่ตนน่ะไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์ดิฉันก็งงนะว่าไปงอแงไปโมโหใส่เขาทำไมอะ เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งต่อสิ่งที่ทำไปทั้งข้อความและกิริยาใดๆก็ตามที่ไม่ดีและไม่เหมาะสม เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบจากการที่ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วขอโทษและขออภัยร้าน Wisdom ขอรับความผิดนี้ไว้เพียงผู้เดียว และจะนำบทเรียนที่เกิดขึ้นครั้งนี้มาปรับปรุงแก้ไข บลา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 อะ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้เปิดเป็นอ๋อเขาเปิดเป็นสาธารณะด้วยนี่ ดิฉันไม่ได้เอาคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมได้ดู มันก็มีสองมุมไงว่า เขาทำผิดแล้วขอโทษแล้ว ให้เขาไปเถอะอะไรแบบนี้ อีกมุมนึงก็คือแล้วคุณไปหงุดหงิดใส่ทาง Wisdom เขาทำไม ซึ่งเขาก็ทำตามกระบวนการ ไม่ใช่ว่าเราเป็นแอดมินเพจของเพจดังเนี่ย แล้วเราจะไปเบ่งใส่เขาได้ ตรงนี้ก็ต้องฝากไว้นิดนึงนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าใครก็ตามนักรีวิว รวมไปถึงบล็อกเกอร์ที่เป็น นักทานอาหารน่ะ กลุ่มรีวิวต่างๆ มันก็ไม่ควรจะเกิดในกรณีแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านอื่นๆก็ตาม ดิฉันอ่านไปดิฉันก็ยังหงุดหงิดแทนนะ เหมือนเขาโมโหจากอารมณ์ชั่ววูบว่าเฮ้ยเราหิวข้าวทำไมเราไม่ได้กินข้าวสักที อาจจะเป็นประมาณนั้น